สวัสดีครับผมวันนี้ว่าจะทำเรื่องระบบโซลาร์เซลล์ให้ดูแต่มันฟ้าครึ้มนะครับก็เลยมีไอเดียที่จะทำเรื่องที่หลายคนอาจจะไม่เข้าใจก็คือเมื่อ 2-3 วันก่อนผมก็เพิ่งใส่ปุ๋ยต้นไม้ในสวนไปทุกต้นเลยไม่ว่าจะเป็นต้นเล็กต้นใหญ่นะครับต้นที่กำลังปลูกก็มีเพิ่งปลูกก็มี ติดดอกออกผลแล้วก็มีนะครับ ใช้ปุ๋ยไม่เยอะครับใช้ปุ๋ยเป็นสูตรอินทรีย์เคมีใช้ปุ๋ยอยู่2สูตรหลักๆก็คือ 4600 แล้วก็สูตรเสมอครับ 16 16 16 อย่างที่เห็นในภาพนี้เลยซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดถึงแนวคิดส่วนตัวนะครับ ก็เลยใช้หัวข้อว่า4เรื่องที่คนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจไม่ได้บอกว่าไม่รู้นะครับบอกว่าไม่เข้าใจก่อนใส่ปุ๋ยให้พืชผลที่เราปลูกซึ่งบางครั้งผมก็อาจจะไม่เข้าใจเหมือนกันแต่จะเล่าให้ฟังในคลิปนี้ครับ บางครั้งการใส่ปุ๋ยให้ถูกจังหวะถูกวิธีทำให้พืชเนี่ยสามารถเจริญเติบโตได้ดีนะครับ บางคนไม่เข้าใจว่าจะใส่สูตรอะไรใส่ตอนไหนใส่ช่วงไหนก็เลยสรุปมาให้เป็น4เรื่องครับเรื่องที่1ครับการใส่ปุ๋ยแบบไม่ดูอายุและการเจริญเติบโตของต้นไม้ที่ปลูกครับ คือพืชเนี่ยแต่ละช่วงเวลาแต่ละช่วงอายุเนี่ยเขาต้องการธาตุอาหารต่างกันถ้าเรา นึกอยากจะใส่ก็ใส่โดยที่ไม่ดูอายุของต้นไม้ใส่ผิดสูตรผลเสียตามมาแน่นอนก็คืออาจจะทำให้ลำต้นแคละ ไม่โตนะครับ อย่างเช่นระยะที่เป็นต้นกล้าต้นอ่อนเนี่ย ควรจะเน้นสูตรไนโตรเจนนะครับก็คือสูตรตัวหน้าสูงแต่อย่าเพิ่งใส่เยอะใส่ทีละน้อยทีละปลายช้อนนะครับเหมือนที่ผมใส่ในคลิปนี้เลยแล้วการใส่ก็ควรทำเป็นแบบอินทรีย์เคมีก็คือเอาปุ๋ยเคมีเนี่ย โรยลงไป แล้วก็ตามด้วยอินทรีย์วัตถุอะไรก็ได้ นะครับ เศษใบไม้ก็ได้ปุ๋ยคอกก็ได้ปุ๋ยหมักก็ได้ใส่ลงไปไนโตรเจนเนี่ยจะช่วยเร่งใบเร่งต้นครับในระยะการเจริญเติบโตแรกๆถามว่าใส่หลังปลูกได้ไหมก็รองพื้นหลุมได้ครับแต่หลังปลูกวันสองวันอย่าเพิ่งใส่ให้เตะให้เห็นยอดอ่อนส่วนระยะอีกระยะนึงก็คือระยะกำลังเจริญเติบโตเต็มที่ครับเราจะรู้ได้ยังไงก็คือ ปลูกไปประมาณสัก 2-3 ปี นะครับ อย่างเช่นไม้ผลเนี่ยถ้าดูแลดีๆ 2-3 ปีก็น่าจะเห็นการเจริญเติบโตที่สมบูรณ์เราควรลดไนโตรเจนลง แล้วก็ทำการเพิ่ม P กับ K ครับก็คือฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียม เพื่อสะสมอาหารให้สร้างดอกติดผลต่อไปนะครับ และที่สำคัญนะครับในช่วง พืชจะออกดอกเนี่ยอย่าใส่สูตรตัวหน้าสูงนะครับอย่าใส่ยูเรียนะเพราะว่า มันจะทำให้เกิดยอดอ่อนอย่างเช่นคนทำสวนลำไยสวนมะม่วงสวนทุเรียนเนี่ย ในระยะที่เขากำลังจะสะสมอาหารหรือบังคับให้ออกดอกเนี่ยเขาจะงดปุ๋ยสูตร 4600 นะครับคืองดตัวหน้าไปเลยเน้นตัวกลางตัวหลังก็คือฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียมนะครับ ประมาณนี้ ข้อที่2ครับก็คือการใส่ปุ๋ยโดยไม่ดูความชื้นในดิน คือหลายท่านอาจจะเข้าใจผิดว่าหว่านลงไปแล้วพืชจะได้ประโยชน์เลย อันนี้ไม่ใช่นะครับ การใส่ปุ๋ยในขณะดินแห้งเนี่ย รากพืชเนี่ยอย่าลืมว่า ปลายรากจริงๆเนี่ยจะอยู่บริเวณผิวดินนะครับ อาจจะทำให้รากไหม้ได้ คือปุ๋ยไม่ละลายนะดูดซับดูดซึมไม่ได้ ดินแห้งยังไงก็ไม่เกิดการละลายตัวแน่นอนนะครับ บางทีอาจจะจับกันเป็นก้อนพืชเอาไปใช้ประโยชน์ไม่ได้ ทางที่ดีควรใส่ช่วง ฝนกำลังตกหรือหลังฝนตกนะครับ ให้ดินมีความชื้นพอเหมาะ น้ำไม่ ชะล้างไปนะครับ ฝนตกปล่อยๆเนี่ยก็สามารถใส่ได้ หรือถ้าไม่ใช่ช่วงหน้าฝนนะก็รดน้ำก่อนนะครับ ให้สปริงเกอร์ไปก่อน เหมือนที่สวนผมเนี่ยในช่วงหน้าแล้งก็ใส่ได้ แต่จะเน้นให้สปริงเกอร์รดน้ำให้ดินมีความชื้นก่อน แล้วก็หว่านปุ๋ยลงไป และที่สำคัญเนี่ยอย่าให้จนแฉะจน ละลายปุ๋ยแล้วไหลไปออกนอกโคนต้นประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นปุ๋ยน้ำล่ะ เราก็จะให้ช่วงเช้าเย็นนะครับ อาจจะผสมใส่บัวรดน้ำโดยเฉพาะสูตร 4-0 สามารถผสมใส่บัวรดน้ำได้ก็รดช่วงเช้าช่วงเย็นก็ได้นะครับ ประมาณนี้ใส่ปุ๋ย อย่าไปใส่ในช่วงดินแห้ง เพราะว่ามันไม่เกิดประโยชน์เสียเงินเฉยๆนะครับ อย่างที่3ครับใส่ปุ๋ยแบบไม่ดูสภาพดิน ก็คือไม่มีการตรวจเช็คสภาพดินว่าดินเราเป็นกรดหรือเป็นด่าง pH เท่าไหร่ ถ้าหากดินเราเป็นกรดจัดหรือเป็นด่างมาก มีสภาพเป็นกรดจัดเป็นด่างมากต่อให้ใส่ปุ๋ยราคาแพงแค่ไหนพืชก็ ใช้ประโยชน์ไม่ได้เต็มที่ครับ อย่างเช่นดินเป็นกรดจัดมี pH ต่ำกว่า 5 นะครับ ก็ถือว่าเป็นกรด 4.5 ถึง 5 เนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นดินลูกรังดินภูเขาเหมือนสวนผมนี่แหละ มันเป็นดินภูเขานะครับ ซึ่งผมก็มีการปรับปรุงด้วยการใส่ปูนขาวเป็นประจำนะครับ ใส่ปูนขาวใส่ขี้เถ้าพวกเนี้ย บางทีหาซื้อปูนขาวไม่ได้ก็ใส่ขี้เถ้าจากเตาถ่าน เพราะว่าขี้เถ้าเนี่ย มันมีความเป็นด่างนะครับ แล้วมีธาตุอาหารอยู่ในนั้นด้วยประมาณนี้ แต่ถ้าดินเป็นด่างก็คือ pH สูงกว่า 7.5 ถือว่าเป็นด่างนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นดินแถบใกล้คลองน้ำหรือดินเค็มนั่นเองก็จะปรับด้วยยิปซัมธรรมชาตินะครับ ยิปซัมธรรมชาติคืออะไรเป็นแร่ธรรมชาติที่มีชื่อทางเคมีว่าแคลเซียมซัลเฟตนะครับ อันนี้ไป search ในออนไลน์ก็ได้ อันนี้จะช่วยปรับสภาพดินให้ร่วนซุย ลดดินแน่นดินด่างนะครับ ช่วยฟื้นฟูดิน สามารถทำให้ดูดปุ๋ยได้ดี ทำให้จุลินทรีย์กลุ่มสร้างสรรค์เข้ามาอยู่ ช่วยลดโซเดียมในดิน ลดความเป็นด่างของดินได้ ในกรณีที่ pH ของดินเรามีมากกว่า 7.5 นะครับ อันนี้ก็ต้องปรับด้วย แคลเซียมซัลเฟตหรือยิปซัมธรรมชาตินั่นเองครับ อัตราการใช้ก็ประมาณ 50-100 กิโลกรัมต่อไร่ประมาณนี้แหละ ต่อปีนะ ไม่จะทำทุกเดือนนะครับ 50-100 กิโลกรัมต่อไร่ต่อปี แต่ผมไม่เคยใช้นะ เพราะว่า ดินในสวนเนี่ยมันไม่ได้มีความเป็นด่างสูงนะครับ แล้วในการหว่านยิปซัมเนี่ยเราก็ควร รดน้ำตามด้วย หรือไม่ก็ไถผสมกับดินไปเลยนะครับ ประมาณนั้นปูนขาวก็เหมือนกัน ข้อที่ 4 ครับการใส่ปุ๋ยโดยไม่สังเกตอาการพืช อาการเจ็บไข้ได้ป่วยของพืชเนี่ยจะบอกที่ไหนบอกใบ้ที่ใบครับ อย่างเช่นใบเหลืองซีด สันนิษฐานได้เลยว่า 1 ละขาดไนโตรเจนครับ 2 น้ำขัง ดูโคนต้นก่อน อ๋อ น้ำขังเราก็ขังน้ำออกนะครับ อย่างเช่นมะละกอเนี่ย ถ้าปลูกในที่น้ำขัง ต้นจะโทรมใบเหลือง อันนั้นไม่ใช่ขาดไนโตรเจน แต่ว่าน้ำขังนะครับ มันสำปะหลังเหมือนกัน แต่ถ้าสภาพปกติดินไม่มีน้ำขัง หรือไม่เกิดปัญหาที่โคนที่รากเนี่ย ใบมีอาการเหลือง ก็แสดงว่าขาดไนโตรเจน เราต้องเพิ่มไนโตรเจนเข้าไปนะครับ แต่ถ้าอาการขอบใบแห้ง ใบแก่ขอบแห้ง ตัวนี้คือขาดโพแทสเซียมครับ เราต้องเพิ่มโพแทสเซียมเข้าไป ถ้าดอกร่วงติดผลยาก ก็ขาดฟอสฟอรัส ถ้ามองเห็นอาการแบบนี้ก็เลือกสูตรปุ๋ยให้ถูก แต่โดยส่วนตัวผมเนี่ย หลังปลูกได้ สักเดือน 2 เดือนเนี่ยก็อัดไปเลยสูตรเสมอครับ อินทรีย์เคมีใส่เข้าไป ก็คือครอบคลุมทุกอย่างเลย ทั้งไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียม จบเลยนะครับ อันนี้ไม่ต้องคิดมาก อันนี้เป็นสูตรที่ผมใช้ แต่ในช่วงติดผลแบบนี้ที่กำลังติดผลแบบนี้ก็จะ ยังไม่ทำอะไรก็คือใช้สูตรเสมออยู่นะครับ อันนี้ไม่ใช่สูตรตายตัวหรอก ผมใช้สูตรนี้ก่อนนะครับ เพราะว่ายังไม่มีการพัฒนาผลแต่มีการฉีดพ่นด้วย ฮอร์โมนชนิดต่างๆ เพื่อกระตุ้นทางใบอีกทางหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ นี่คือข้อสรุป 4 ข้อนะครับ ที่หลายคนอาจจะ ไม่เข้าใจ ไม่ได้บอกว่าไม่รู้นะ นี่คือแนวคิดโดยส่วนตัวผมนำมาเล่าให้ฟังก่อนใส่ปุ๋ย แล้วก็เป็นสิ่งที่ทำมา หลายปีแล้วในการทำเกษตรในสวนนะครับ ก็ถือว่านำมาแชร์นำมาเล่าสู่กันฟัง ผิดพลาดประการใดก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้ ติติงกันได้นะครับจะขอบคุณมากเลย สวัสดีครับผม